มาค่ะ มาแกะกล่องรีวิวไพ่ทาโร่อีกหนึ่งกล่องนะคะ อ่า นี่ค่ะสำรับนี้นะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งสำรับนะคะ คือกลัวว่าลูกดวงจะเบื่อ กลัวว่า เอฟ ซี จะเบื่อนะคะ กลัวผู้ติดตามจะเบื่อแล้วนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนหน้าตาไพ่นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นอีกสำรับหนึ่งค่ะ เป็นไพ่ทาโร่นะคะ จริงๆจะไม่ใช้ไพ่ทาโร่แบบปกตินะคะ เนื่องจากว่าสำรับเนี้ยเป็นแบบวงกลมค่ะ อ่า เป็นวงจรชีวิตค่ะ เป็นไพ่ทาโร่ Circle of Life ค่ะ วงจรชีวิตนะคะ โอ้โห แบบเปิดมาก็คือแบบคุณภาพดีมากและคือมันสวยค่ะนะคะ คือด้านหลังเนี่ยสวยมากทุกคนดูสิคะ สวยมาก สวยสวยถูกใจมากเลยนะ ก็เลยอยากจะมาเปิดพยากรณ์เปิดอ่านให้ทุกคนดูนะ ดูแบบ คือภาพข้างในก็นะ เป็นวงจรชีวิตของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็เนี่ยเลยค่ะ ภาพสวยค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นวงกลมไง มันเป็นไซเคิลไง มันดูมีอะไรอ่ะ เออ มันดูมีอะไร มันดูน่าตื่นเต้นนะคะ ก็เลยต้องจัดมาอีกหนึ่งสำรับนะคะทุกคน อืม ถ้ามันเป็นไพ่แบบสี่เหลี่ยมปกติ เป็นไพ่ทาโร่ก็จะไม่สั่งซื้อมานะคะ นะคะ ก็ดูมีอะไรนะ ดูแบบ อืม ยุ่งยากนิดนึงนะ เนี่ยแหละ เราก็ด้วยความที่ข้างหลังมันสวยมากทุกคนนะ อยากจะให้ทุกคนได้อ่านอะ แต่ว่าลองเปิดแล้วเออ ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่นะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะแม่นสับยากนิดนึงเพราะว่าหนานะคะ ทุกคนก็ใช้ในการกรีดเอาแล้วกันนะคะ อ่า เนี่ยดูแต่ละอันก็คือแบบว่าเนื่องจากภาพบางภาพนี้ไม่ไม่ได้เซ็นเซอร์เลยนะทุกคน คือแบบว่าภาพบางภาพนี่ก็ไม่สามารถเปิดได้จริงๆนะ ก็เนี่ยจะเอาไว้อ่านสำหรับคนที่มาดูดวงส่วนตัวก็จะเปิดสำหรับนี้ให้ด้วยนะ แต่สำหรับอ่านทั่วไปเนี่ยก็จะเลือกคลิปนะ อันไหนที่แบบแรนดอมเจอคลิปไพ่ที่ดีก็อ่าน อันไหนที่เจออันที่ไม่ดีก็ไม่อ่านนะ ไม่ทำคลิปโพสต์ลงแน่นอนนะ เออสำหรับลูกดวงสำหรับใครที่ชอบนะคะ ช่องนี้รับรองคุณจะได้อะไรคะ คุณจะได้คำทำนายดีๆนะคะ กับช่องนี้แน่นอน หากใครนะคะอยากอ่านไพ่เหมือนกัน อยากได้ไพ่สำรับนี้เหมือนกันก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วค่ะตรงนี้นะคะอ่าสวยค่ะ แน่นอนว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนค่ะ หากคุณอ่านไม่เป็นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฟังจากช่องอาจารย์จิ๊บทิพยากรได้ค่ะ คุณจะได้รับพลังงานดีๆจากช่องนี้แน่นอนค่ะ confirm